อาจจะหนาหน่อยนะครับ
ฟ้องก็ต้องมีหลักฐานนะครับ
เรามาในการ การ ครับเนื่องจากเรามีความเป็นห่วงใยในเรื่องของประกันสุขภาพ การประกาศพบว่าสี่ประเด็นที่เกี่ยวข้อง คือหนึ่งการสร้างโรงงานยาแห่งใหม่ที่รังสิต ครับซึ่งส่อพฤติการในทางทุจริตแล้วก็จะทำให้เสียประโยชน์แก่รัฐและก็ชาวประชาชน ซึ่งตรงนี้เราก็เลยได้ติดตามและมอบหลักฐานนี้แล้วแห่งที่สองก็คือโรงงานผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ทับกวางที่แก่งคอยนะครับซึ่งเป็นเหตุให้ปลดคุณหมอวินิตอดีตผู้อำนวยการท่านที่แล้วแล้วพอปลดไปแล้วก็ไม่ปรากฏว่าได้เร่งดำเนินการเพื่อให้เกิด ความสำเร็จในเรื่องของการก่อสร้างซึ่งตอนนี้ก็ยังค้างเติ่ง
แล้วก็มีตัว ตัวจดหมาย คือตอนมีมี สตงเนี่ยได้ได้ได้มีการใช่ไหมได้มีการแจ้งแจ้งมาที่องค์การเภสัชนะคะว่าให้เช็คกรณีที่บริษัทที่ทิ้งงานของโรงงานแล้วแล้วไม่ได้มีการ
ครับ
ปรับ อ๋อได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ก็จะมีเซ็นรับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่ง